ครับท่านผู้ชมฮะวันนี้อยู่ศาลแม่ย่านาค นะครับอยู่ที่ ผนวดหรือวัดมหาบุตรท่านผู้ชมนะครับ คือบรรยากาศเนี่ยมีคนไหว้ตลอดเวลาเลยนะครับ ที่นั่งอยู่นะท่านผู้ชมจะมองเห็นภาพไปด้วยกันนะครับที่ ศาลเนี่ย จะมีแม่ย่าท่านอยู่เป็นรูปปั้นของท่านนะครับ ที่วัดเดิมๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ใครยังไม่เคยมาก็ลองมากราบไหว้มาขอพรท่านนะครับก็เรื่องทหารนี่ไม่ต้องมาขอนะฮะบนบานเรื่องทหารไม่ได้ขอโชคขอลาภนะครับ ขอลูกขอบุตรขอธิดาอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับท่านผู้ชม เรื่องทหารไม่ต้องขอนะ เพราะท่านคงจะไม่ให้ นะครับนี่เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมนะ นี่คือบรรยากาศโดยทั่วไป นี่จะเป็นข้างๆของศาล จะเป็นศาลที่เขา กราบไหว้กันอยู่นะครับแล้วก็จะมีบรรยากาศ อีกหลายๆอย่างเดี๋ยวจะพาผู้ชมไปชมครับ